สวัสดีครับ สวัสดีครับภาษาเขตยังครับ
อืม
สวัสดีครับ
ว่าจะปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เราไม่เคยปลูกเลย ปลูกต้นองุ่นครับ
ปลูกต้นยังครับ
ต้นองุ่น
ต้นองุ่น
พอดีลูกซื้อมา ทั้งหมด6ต้น แล้วก็ ศึกษาวิธีปลูก ก็ปลูกตามวิธีการ
อันนี้เขาใส่ดินยังครับ
ใช้ดินใบสำฉาครับใบสำฉา
ใบ ทำสาหมักกันมา
ใบสำฉามา
หมักเป็นปุ๋ยเป็นดิน
ครับ
ครับ ดินก็ดี แบบนึงครับ
ใช้ดินปลูกโดยตรงครับ
เขากับห้องฟางข้างล่างนะครับเนาะ
ตัวนี้ ห้องฟางข้างล่าง
เป็นการปลูก องุ่นในถาง ในตะกร้าครับ
ปลูกองุ่นในตะกร้า
นี่ครับ ดินใบก้ามปู มือนี้วันที่ ตอนไหนครับมือนี้วันที่
มื้อนี้วันที่28ครับวันที่28
28 มีนาคมครับเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันเนาะว่า มันสิเป็น ไปได้บ่นะครับเนาะ นี่องุ่นมีพันธุ์หยังแน่ นี่ครับ องุ่น พันธุ์ ไบโคนัวครับนี่ครับ
เออ
องุ่นพันธุ์ไบโคนัว
ไบโคนัว
อันนี้ก็หยังครับ
อันนี้ไบโคนัว
ไบโคนัว
ไบโคนัว หมากสีหยัง
จำบ่ได้คือกันครับแต่ว่าต้นพันธุ์กิ่งมันเป็นต้นขององุ่นป่านะครับเขาก็จะมาเสียบยอดนี่ครับ เขาจะมาเสียบยอดพันธุ์นะครับเสียบยอดพันธุ์อีกต่างหาก อันนี้ยังครับ
อันนี้ เรมโบ
แลมโบ
เรมโบเรมโบองุ่นเรมโบ
องุ่นแลมโบนะครับ จังไดก็อยากรู้ว่ามันเป็นสีหยังก็ไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับลินอันนี้คือแลมโบ 2ต้น
เรมโบเรมโบ เรมโบ2ต้นครับ
ไบโคนัว2ต้น
ไบโคนัว2แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นหยังครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ
ดู อ๋อตรงนี้ อันนี้ลิลลี่
ลิลลี่ต่อท้ายด้วยอย่างนั้น
ลินที่ อะไร
แห่งขุนเขา
แห่งขุนเขาโอ้
ลิลลี่แห่งขุนเขา
แบบ ขุนเขาเลยครับ
ครับ
ลิลลี่แห่งขุนเขาอ้าวอันนี้แหละครับต้นสุดท้าย
อันนี้เป็นหยังนอ
อันนี้ต้น ไวกิ้ง
ไวกิ้งครับโอ้มี
ไวกิ้งครับ ที่นี่มาเบิ่งน้ำกันครับ
4สายพันธุ์ครับเอ้ย4สายพันธุ์
สี่สายพันธุ์
4สายพันธุ์ครับนี่ครับวิธีปลูกเฮากะ
ลองครับลองปลูก เฮ็ด
ต้นกล้าต้นต่อมันแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาใส่เป็นองุ่นป่า
ค่อยๆ
เพราะว่าองุ่นป่าก็จะแข็งแรงบ่ตายง่ายแล้วก็หากินเก่งครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมาเลี้ยง อ้าวมันคือบ่ได้ใส่น้ำ
เดี๋ยวน้ำมันก็ซึมครับใบซ้ำสามัน นี่เคยปลูกบ่ครับนี่ เคยปลูกองุ่นบ่ครับนี่
ตัวนี้ปลูกครั้งแรกครับ
ปลูกครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวเฮาสิห่มฟางบ่ครับจักหน่อย
ดีๆครับ
ป้องกันการกระชอกของดิน
ป้องกันการกระชอกของดิน หุ้มดิน ให้มันชุ่มชื้น
ห่มฟาง
มันต้องการความชุ่ม แต่ว่าบ่แฉะ
เพราะว่าถ้าเฮาบ่อยากให้มันแฉะครับเฮาก็ใส่ฟางครับห้องข้างล่าง มันก็จะเป็นระบายได้ดี ดินหน่อยบ่นั่นในกตะกร้านั่น
นี่อาจจะมาเพิ่มอีกครับ ตัวนี้อาจจะเพิ่มอีก ครับ
เอาดินใส่นะครับ จ่อเลยครับ
อีกใส่อีกนิดนึง ตัวนี้ใส่ ฉีกเลยครับ ฉีกเลย
เขาบอกว่า8 เดือนครับ8 เดือนออกช่อ เป็นองุ่นที่สายพันธุ์ที่ออกช่อเร็ว เอาได้มาหลายมือแล้วครับก็มาตั้งทิ้งไว้แต่ว่า มาตั้งทิ้งไว้ก็บ่ตายครับถือว่ามันก็ ทนแหละครับ แล้วกัน
ทนตามที่เขาบอกมาอีหลี
นับจากนี้ไปนี่ มันสิเป็นยังไง
โอ้โห
เราก็จะเอาตั้งไว้นี่แหละครับ
ที่นี่รดน้ำบ่
รดน้ำครับบัดนี้
รดน้ำก่อนครับ นั่นแหละ
องุ่น สายนอกสายพันธุ์นอกครับออกช่อง่าย โตไว8 เดือนเห็นผล นะครับ น้ำห่อนบ่
ตัวนี้ก่อน
น้ำห่อนบ่
เย็นเย็น
น้ำเย็นนะครับ เขาบอกว่าให้รดน้ำ100 ซีซี นี่มันเกิน100 ซีซีเหรอ
โอ้มันใหม่
<laughs>
<laughs> ต้องให้น้ำมัน แทรกซึมเข้าไปในดินทั่ว ตะกร้า หรือกระถาง เนี่ยน้ำอยู่ข้างบนนี่ข้างบนลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวสักครู่เขาก็สิลดลงอีกให้มันค่อยซึมลงไป
แล้วก็ถ้ามันยุบก็เติมดินเรื่อยๆครับ
กะว่า ประมาณจัก เดี๋ยวมันติดนี่ ก็คงสิดีใจมันก็คงสิ ถอดยอดขึ้น ก็สิคอยดูแล รักษาเขาบอกว่าให้เลี้ยงดูเหมือนกับระมัดระวังเหมือนกับลูกบ่ ปลูกใกล้ๆก่อนครับปลูกใกล้ๆก่อนใกล้ๆคนถ้าว่ามันติดแล้วจังสิเอาไปวางตามจุดนี่แหละครับเห็นแล้วบ่ครับข้าง
นี่ข้างครับข้างองุ่นครับบ่ฮู้ว่าถูกวิธีบ่ครับนี่ เหล็กนะครับวะฝังทอนะครับ ใส่ทอเหล็กนี่1 นิ้วคูณ2กันว่าใน1คูณ2นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ฝังทอลงไปแล้วก็เอาเหล็กเสียบเทปูนครับ นี่เหล็ก1คูณ2แบบนี้ตัวข้านมันตัวข้างบนนี่เป็น1 1คูณ1ครับ1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับก็ระยะของลวดครับลวดนี่เป็นลวดเบอร์14นะครับนี่ลวดเบอร์14นะครับกระขึงนะครับผาดไประยะห่างกับประมาณ45เซนนะครับ45เซน ครับตามแนว นี่ครับ ใครจะเอาไปเฮ็ดก็ได้นะครับ เฮ็ดไว้อย่างดีครับแต่ว่าองุ่นก็เฮาก็ปลูกครับ จักสิเป็นจังได ถ้าเกิดว่าองุ่นมันบ่เป็นก็เป็นบักบวบนะครับเด้อ ก็ค่อยมาเบิ่งมาแง่งน้ำกันนะครับมาลุ้นน้ำกัน
ก่อนองุ่นจะติดเราจะเสริมด้วยบวบ
ครับ
ก่อนองุ่นสิขึ้นข้างคิดว่าสิเอาบวบแน่เอา เอียงมาปลูกลงนี่ให้มันขึ้นก่อน เพื่อว่าบ่ให้เสีย เวลาเสียโอกาสที่เราเฮ็ดอุตส่าห์เฮ็ดร้านเฮ็ดข้างอย่างดีครับ
บวบเขาก็ปลูกใส่กระถางนี่แหละครับ
ได้
คือปลูกใส่กระถางอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นไม้ล้มลุกอยู่แล้ว
ปลูกใส่กระถางเลย
เอาเม็ดมาลง
ครับ
เดี๋ยวอาจจะขอเม็ดเข้ามา
ปลูกแล้วก็ไปตั้งตามนั้นครับเฮ็ดใหม่มันเลื่อยขึ้น เราก็ได้ข้างบักบวบก่อนเลยกินพัดบักบวบใส่ไข่ก่อน อ่านกินแล้วครับ
เนื่องจากว่า
<laughs>
มานาเฮานี่เป็นสถานที่ที่ว่าเฮาขายกาแฟ
บวบมันไม่มีกี่ผัดแล้ว
หาหมู่มากินกาแฟก็สิได้เบิ่ง
ครับ
กินกาแฟจิบกาแฟไปนำก็สิเบิ่ง ต้นเบิ่งองุ่นไปนำเบิ่งบักบวบไปนำ
ขายบวบ3 หน่วย 10
คิดว่ามันน่าสิดีอยู่ครับ
<laughs>
ใช่แต่ว่าถ้าบวบมันบวบเกิดง่ายได้กินอยู่แล้ว
เอา
ขึ้นอยู่แล้ว
แล้วแห้งใส่ดินจังซี่
ใช่
เดี๋ยวให้หน้าเอาดินจังซี่แหละครับไปใส่ในเลยบ่ต้องผสมดินใส่ในเรือล้อรถใส่ดินแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปซื้อมา มันซื้อร้านนี้เขา8 ถุง 100ก็ได้อยู่ครับ ผักก็สิงามมันก็สิแบบบ่อุ้มน้ำนะครับ
ถุง นี่จักถุงนี่
ห้า
5 ถุง
5ถุง5 8
ตะกร้านี้25กิโลเป็นตะกร้าขนาดกลางแต่ถ้าตะกร้าไซส์ใหญ่มันตะกร้า50กิโลเป็นตะกร้าผลไม้ครับ หาซื้อได้ใน Shopee นำ Lazada นะครับไปเบิ่งได้เลยอันนี้ตะกร้า25กิโลนะครับเหมาะพอดีครับบ่หนักเกินไปนะครับ
ลงทุนตะกร้าจักบาท
ตะกร้า79บาทครับ
79 บาทบวกด้วยดินอีก
บอกดินอีก5ถุง
5ถุงถุงละ
5 ถุงถุงละ10บาทครับ
10 บาท
องุ่นต้น
50
แล้วก็องุ่นต้นนี่ก็สิ มันดีครับเราก็ซื้อมา370 บาทครับ
370 บาท
รวมๆแล้ว บ่ถึง500ครับ
แต่ว่ามันสิได้ทุนบ่
ถ้าเราไปซื้อองุ่นอยู่ตลาดครับ2-3ช่อก็500แล้วครับ แต่ถ้าเราปลูกเองถ้ามันได้แล้วครับอันนี้ โอ้องุ่นต้นหนึ่งออกหลายช่อแล้วก็ เป็นพืชไม้เลื้อยที่อยู่ได้หลายปีครับ เป็น10 ปีมั้ง
ไม่เลื่อยนี่เป็นยืนต้นนี่
ครับ
ถือว่ายืนต้น
ก็ถ้าปลูกติดแล้วกินได้ตลอด ลำต้นมันจะเท่าแขนเลย
อืมต้นใหญ่
ลงทุนครั้งเดียว
ก็ต้องรอลุ้นกันเบิ่งนะครับเนาะสำหรับการปลูก
เฮาสิ รายงานท่านผู้ชมเป็นระยะระยะครับคอยติดตาม YouTube ถ้าหากว่ามันเป็นหน่วยหรือเป็น หมากผลส่ำใดก็จังติดตามครับก็มาเบิ่งมาชิมนำกัน สำหรับองุ่น
ครับ สวัสดีครับ
มานะเฮา ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ จะคอยติดตามอีกครับอย่าลืมกดติดตามช่องมานะเฮาครับช่องพอสักมาเกี่ยวครับสวัสดีครับขอบคุณครับ